สวัสดีครับนักเรียนพร้อมยัง
พร้อมนะครับ
วันนี้เราจะมา เรียน รู้หลักการทำงานนะครับของปั๊มแรงดันสูงนะฮะซึ่งก่อนที่เราจะเรียน
โฟกัสเลย
ว่ามันทำงานยังไงเนี่ยเราจะมาดูว่า
หมดเลย
ปั๊มแรงดันสูงเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เราพอจะรู้ไหมครับว่าทำที่อะไร
ดูน้ำมันครับ
อะไรดูน้ำมัน อธิบายไปแล้วเมื่อเช้า
ฉีดอัด
ทำหน้าที่อะไรครับ
ฉีด
ฉีดน้ำมัน
ทำหน้าที่ในการสร้างแรงดันน้ำมัน ให้มีแรงดันสูงเท่าไหร่กี่ปอนด์
300 ถึง 5,000 เอ้ย 3,000 3,000 ถึง
3,000
ปั๊มจะทำหน้าที่สร้างแรงดันน้ำมันให้มีแรงดันสูงตั้งแต่
5,000 ถึง 5,000
3,000 ถึง 5,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับทำไมต้องสร้างแรงดันด้วยเพราะอะไร
เพื่อส่ง
ครับ
ให้มันพุ่ง
ยันหัวสี
จุดประสงค์ว่าทำไมต้องสร้างแรงดันน้ำมันให้มีแรงดันสูงเพราะว่าการทำงานของเครื่องยนต์ ดีเซลนั้นหลักการทำงานก็คือ มันจะดูดอากาศเข้ามาอย่างเดียวถูกไหมครับ แล้วอัดอากาศให้เกิดความร้อน นะครับ อากาศที่เกิดความร้อนเนี่ย จะมีอุณหภูมิสูงกี่องศา
1,000 ถึง 900
อุณหภูมิในห้องเผาไหม้จะมีอุณหภูมิสูงถึง 700 ถึง 900 องศาเซลเซียสนะครับนะเมื่ออัดอากาศให้เกิดความร้อนสูงแล้วเนี่ย หัวฉีดจะทำให้ฉีดน้ำมัน ให้ไปกระทบกับอากาศที่ถูกอัดตัว ใช่ไหมครับ เมื่ออากาศถูกอัดตัวเนี่ย ให้เกิดความร้อนแล้วหัวฉีดจะฉีดน้ำมันเข้าไป การฉีดน้ำมัน การฉีดน้ำมันเข้าไปกระทบกับอากาศที่ร้อนเนี่ยจะเกิดการเผาไหม้ ใช่ไหมครับฉะนั้นจะทำยังไงให้ น้ำมันที่ถูกฉีดไปในห้องเผาไหม้นั้นเกิดเป็นฝอยละออง ก็จะต้อง มีแรงดันเมื่อเราเปิด ก๊อกน้ำถูกไหมครับ ถ้าเราเปิดวาล์วเปิดก๊อกแล้วปล่อย น้ำออกจากท่อออกจากปลายยางเนี่ย ถ้าเราไม่บีบปลายเลยปลายมันจะเป็นฝอยไหม ไม่เป็นปลายมันจะไม่เป็นฝอย น้ำมันหรือน้ำก็ออก จากสายยางเป็นลำๆธรรมดา แต่ถ้าเราอยากให้น้ำที่ออกจากสายยางเป็นฝอยละอองเราต้องทำยังไง เราต้องบีบปลายท่อหรือปลายสายยางให้มีขนาดเล็กลงใช่ไหมครับ เมื่อขนาดเล็กลง น้ำในสายยางที่มีแรงดันสูงมันก็จะพยายามพุ่งออก ผ่านรูเล็กๆจึงรูเล็กนี้จึง เป็นฝอยได้ ถูกไหมครับฉะนั้นตัวหัวฉีดเหมือนกัน เราจะต้องสร้างแรงดันน้ำมันนะครับ ให้พุ่งผ่านหัวฉีด นะครับเมื่อน้ำมันที่ถูกสร้าง ให้มีแรงดันสูงผ่านหัวฉีดหัวฉีดมันจะเป็นฝอยฉีดน้ำมันเป็นฝอยได้ นะครับนั้น อาทิตย์ที่แล้วเราเรียน วิธีการถอดประกอบแล้ววันนี้เราจะมาดูว่ามันทำหน้าที่สร้างแรงดันยังไงนะครับก็ลองทำให้ใกล้นะครับ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างแรงดันน้ำมันนะครับ หลักๆเลยก็คือมี2ตัวนี้นะครับ อันดับแรกคือคู่นี้ ตัวนี้เราเรียกว่า เสื้อปั๊ม นะหรือกระบอกปั๊มเอาง่ายคือกระบอกปั๊ม ตัวนี้คือลูกปั๊ม นะครับ ลูกปั๊ม กับกระบอกปั๊มมันจะเคลื่อนที่ลักษณะแบบนี้ตลอดเวลานะครับ คือเข้าแล้วก็ออก นะครับ โอเคไหมครับ น้ำมันที่มาจากถังน้ำมัน นะครับ จะเข้าทางท่อนี้ นะครับ แล้วก็เข้ามาในเสื้อปั๊ม นะครับ น้ำมันที่เข้ามาในเสื้อปั๊มเนี่ยจะ เข้ามาที่ รูทางเข้าของกระบอกปั๊ม เข้ามาอยู่ในรูนี้นะฮะใกล้ๆนะครับ โอเค เนี่ยเข้ามาในรูนี้ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาอยู่ในกระบอก นะครับ เข้ามาในกระบอกนะครับ เข้ามาในกระบอก เมื่อเข้ามาในแล้วนะครับ น้ำมันจะ ไม่สามารถออกไปด้านหน้าได้ เพราะมี อุปกรณ์ตัวหนึ่งทำหน้าที่ปิด ทางน้ำมันไว้นะครับปิดไว้ไม่ให้น้ำมันออกมาได้คือ ลิ้นส่งน้ำมัน นะครับ ซึ่งลิ้นส่งน้ำมันตัวนี้ก็ประกอบไปด้วย ตัวเสื้อแล้วก็ตัวลิ้นนะครับ แล้วก็มีสปริงดันไว้นะครับ อันเรียนจะคุยกันนะครับ มีสปริงดันไว้นะครับ ดันไว้นะเนี้ย นะครับ คือดันน้ำมันไม่ให้มันออกมา ถูกไหมครับ แล้วก็น้ำมันก็จะออกมาทางด้านหลังไม่ได้ เพราะมีลูกปั๊มในการปิดไว้อยู่ น้ำมันก็เข้ามาในกระบอกเรียบร้อยแล้ว เมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ตัว กลไกของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งข้างในเป็นลูกเบี้ยว ก็จะมาเตะ ลูกกระทุ้ง นะครับ ลูกกระทุ้งก็จะมาเตะลูกปั๊ม ให้เลื่อนไปด้านหน้า เห็นไหมครับ เมื่อเลื่อนไปด้านหน้า ตัว หัวของลูกปั๊มจะเลื่อนมาปิดทางเข้า นะครับ ปิดทางเข้าตัวนี้ นะครับ เมื่อปิดทางเข้า น้ำมันที่อยู่ด้านหน้าก็จะ ไม่สามารถออกมาทางรูเดิมได้ และไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ไม่สามารถออกไปด้านหน้าได้ เพราะถูกลิ้น กันกลับหรือลิ้นส่งน้ำมันปิดไว้ด้วยสปริง นะครับ นะไม่สามารถออกไปได้ คือน้ำมันที่อยู่ใน กระบอกปั๊มไม่สามารถออกไปทางเดิมได้ และไม่สามารถเดินหน้าได้ นะครับ แต่ด้วยกลไกของเครื่องยนต์ ลูกเบี้ยวจะพยายามเตะให้ลูกปั๊มเดินหน้า ฉะนั้น แรงดันน้ำมันจะสู้ การเคลื่อนที่ของลูกปั๊มไม่ได้ น้ำมันที่อยู่ข้างหน้าก็จะถูกอัด นะครับ ถูกอัด สปริงก็จะต้านไว้แต่ต้านไม่อยู่สปริงตัวนี้นะครับ การต้านของมันก็จะทำให้แรงดันและมีน้ำมันจะทำให้น้ำมันมีแรงดันสูง น้ำมันที่มีแรงดันสูงเนี่ยก็จะสามารถเอาชนะแรงดันของสปริงลิ้นกำกับตัวนี้ได้ ก็จะยกวาล์วนะครับ ให้ถอยออกไป เนี่ยยกวาล์วออก นะครับน้ำมันที่มีแรงดันสูงก็จะ ถูกดันให้ออกไปทาง หัวฉีด นะครับในลักษณะของออกเป็นช่วงๆนะครับแบบนี้ ออกเป็นครั้ง นะครับคือ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งไปเรื่อย นะครับโอเคไหมฮะนี่คือหลักการทำงานของมันนะครับ คือลูกปั๊มตัวนี้จะทำหน้าที่สร้างแรงดัน เดินหน้าเมื่อไหร่ก็ดันเมื่อนั้น โอเคไหมครับเดินหน้าเมื่อไหร่ดันเมื่อนั้นนะครับ เพราะเรามันอยู่ในช่วงการถ่ายทำเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเล่นเกมนะฮะ เมื่อ มันเดินหน้าเนี่ยมันก็จะดันน้ำมันออกไปทุกครั้ง ปั๊บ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 แบบนี้นะครับอันนี้คือทำให้สร้างแรงดัน เรามาดูว่าที่ลูกปั๊มมันจะมีร่อง เห็นไหมครับ ลูกปั๊มมันจะมีร่องบาก นะครับ ร่องบากตัวนี้จะทำหน้าที่อะไรครับรู้ไหมเมื่อกี้อธิบายไปแล้วเรา จะทำหน้าที่ในการ ระบายน้ำมันทิ้งก็คือทำหน้าที่หยุดฉีดน้ำมันนั่นเอง นะครับ มันทำงานยังไงครับเมื่อลูกปั๊มเริ่ม เลื่อนอัดเลื่อนปิดรูระบายน้ำมันเริ่ม เลื่อนขึ้นปิดทางน้ำมันเข้า น้ำมันก็จะถูกเริ่มอัด แต่พอร่องบากในเคลื่อนที่มาตรงกับรูน้ำมันเมื่อไหร่มันจะหยุดฉีด นะครับจะเห็นว่า พื้นที่ของมันนั้นมันมีแคบมีกว้าง นะครับตำแหน่งนี้คือ หยุดฉีดเร็ว ตำแหน่งนี้คือหยุดฉีดช้าหยุดฉีดช้าไปเรื่อย นะครับเวลาทำงานว่าจะบิดได้ บิดให้มันหยุดฉีดเร็วหรือหยุดฉีดช้าก็ได้ ถ้าหยุดฉีดเร็วก็คือเดินเบา ถ้าหยุดฉีดช้าก็คือเร่ง โอเคไหมครับ นะฉะนั้นลูกปั๊มตัวนี้จะทำหน้าที่อะไร อัดน้ำมันและ ควบคุมปริมาณน้ำมันที่จะออกไปยัง หัวฉีด นะครับ นะโอเคไหมครับ นี่คือหลักการทำงานของมัน นะครับ ตัวทำให้สร้างแรงดันก็มีคู่นี้นะฮะก็คืออะไร กระบอกปั๊มลูกปั๊มและก็ตัวลิ้นกำกับ นะฮะตัวนี้ครับ เนี่ยตัวลิ้นกำกับตัวนี้สปริงตัวนี้จะทำให้ต้านอะไร ต้านแรงดันน้ำมันไว้ไม่ให้มันออกง่ายเกินไป คือต้านไว้ระดับหนึ่ง พอสร้างแรงดันพอน้ำมันถูกอัดตัวให้มีแรงดันสูงประมาณสัก 3,000 ถึง 5,000 เนี่ยสปริงตัวนี้จะยุบตัว จะสู้แรงดันไม่ไหว ก็จะปล่อยให้น้ำมันออกไปยังหัวฉีดได้ นะครับงั้นถ้าไม่มีสปริงตัวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าไม่มีสปริงล่ะ
น้ำมันจะพุ่ง
ถ้าไม่มีสปริงก็คือไม่มีการต้านของน้ำมัน น้ำมันก็จะออกไปง่ายไหม ออกไปง่ายแต่ไม่มีแรงดัน น้ำมันไม่มีแรงดันก็ไม่สามารถที่จะไปฉีดน้ำมันได้ไปยกเข็มหัวฉีดได้หัวฉีดก็จะไม่ทำงานถูกไหมครับ นั้นสปริงตัวนี้มีส่วนสำคัญนะครับก็คือทำให้ต้านแรงดันน้ำมันไว้ นะครับให้ได้ระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยปล่อย นะครับสปริงตัวนี้ นั้นชุดนี้คือชุดสร้างแรงดันน้ำมันนะครับ แล้วก็ควบคุมการจ่ายน้ำมัน นี่คือหลักการทำงานของมันนะครับ ดูนะครับกล้อง ปั๊มจะมีอยู่2แบบนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าแบบ ควบคุมการจ่ายน้ำมันด้วยลูกปั๊มนะครับ ควบคุมการจ่ายน้ำมันด้วยลูกปั๊ม ด้วยร่องนะ ด้วยร่องบากตัวนี้ มีร่องบาก ครับอีกตัวหนึ่งก็คือทำหน้าที่อีกตัวหนึ่งก็คือแบบ ควบคุมการจ่ายน้ำมันด้วยเข็ม นะครับ ด้วยเข็ม เข็มตัวนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเข็ม ถ้าเราหมุนให้เข็มลงก็คือ ปิดน้ำมันไม่ให้ระบายออกมันก็น้ำมันก็จะเดินหน้าอย่างเดียว นะครับสมมติว่าผลิตน้ำมันมา100ก็ออก100ถ้า เราหมุนขึ้น นะครับผลิตน้ำมันมา100ออก20ก็ออกไปข้างหน้า80นะครับก็คือทำหน้าที่ควบคุมการปริมาณน้ำมันโดยการใช้เข็มตัวนี้นะครับ นั้นก็ ให้เรา ได้มาศึกษาดูนะครับแล้วก็ อธิบายการทำงานให้เพื่อนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับตามที่ครูอธิบายว่า มันทำงานแบบเนี้ย เราสามารถอธิบายให้เพื่อนฟังได้ไหมนะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ตอบเลย